บันไดห้องน้ำเป็นส่วนที่แพงที่สุดของบ้านนะครับในการทำ
ย้าย ใช่เราก็บอกเขาไปว่าย้ายได้ถ้าคุณมีตังค์เขาหาว่าเรากวนตีน
ใช่ <laughs> บ้านหลังนี้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปลวกด้วยฉะนั้นพอแบบดูโครงสร้างแล้วเนี่ยมันกลัวจะมีปัญหาในภายหลังแล้วกันเราก็เลยจะมาเปลี่ยนบันไดกันในวันนี้นะครับ
ครับ
Theroommaker นะครับวันนี้มาเสนออีกขั้นตอนหนึ่งของการทำบ้าน
ใช่ก็คือบันไดนั่นเอง
ครับ ใช่ครับบันไดนะว่าเป็นกระดูกสันหลังของบ้านใช่ไหม
นะครับ ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าบ้านสองชั้นคุณจะไปใส่ลิฟต์เนี่ยมันจะแพงเกินไป
ครับ <laughs>
บันไดเนี่ยถือว่าเป็นความนิยมของบ้านสองชั้น
โอ้ย ใช่ ใช่ซึ่งพอบ้านรีโนเวทอะครับมันต้องมีบันไดติดมาอยู่แล้วแน่นอน
ใช่ อย่างแรกเลยคุณไม่ควรจะไปโยกตำแหน่งมันช่องที่มันเจาะเอาไว้อะพื้นข้างบนอะปกติเวลาช่องบันไดเจาะมันจะมีคานมีเหล็กรัดถ้าไปย้ายใหม่ต้องไปเจาะใหม่มันจะเปลืองแต่ถ้าคุณมีตังค์อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาคุณจะย้ายบันไดไปไว้ที่ไหนก็ได้
อ่ะฮะ ใช่ครับ ใช่พอ Open House อย่างนี้ดีกว่าแล้วเขาก็ถามว่าเอ๊ะบันไดย้ายได้ไหมอยากจะทำยังไงอยากจะทำใหม่เราจะบอกว่าบันไดห้องน้ำเป็นส่วนที่แพงที่สุดของบ้านนะครับในการทำ
ย้าย ใช่เราก็บอกเขาไปว่าย้ายได้ถ้าคุณมีตังค์เขาหาว่าเรากวนตีน
ใช่ <laughs> ก็กวนตีนจริงๆนี่แหละแต่
พูดจริงเราพูดจริง
มันเหมือนการทำห้องน้ำอะคือมันต้องมีคานมารับ
ใช่มันต้องมีคานมารัด
โครงสร้างมันด้วยเพราะว่าบันไดเนี่ยโครงสร้างมันมักจะมีน้ำหนักการเดินของบันไดมันคือการเดินแบบขย่มใช่ไหมมันคือเดินขึ้นเดินลง
ถูก
มันก็เลยทำให้ว่ามันเลยต้องมีคานรับนั่นแหละฉะนั้นการจะไปย้ายไม่ใช่เรื่องปกติที่ทำกัน
ต้องไปทำเรียกว่าต้องไปทำโครงสร้างรับช่องใหม่ถ้าคุณจะย้าย
อ่าฮะ
นะครับผมแล้วก็สาเหตุอีกอันนึงถ้าเกิดเห็นหลายบ้านที่ผ่านมาพวกนั้น
ครับ
เราประหยัดโดยการไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างมันก็คือใช้บันไดเดิมทาสีทำอะไรไปนั้นก็
อ่า ใช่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 
ไม่กี่หมื่นบาท
ถูก
แต่เนี้ยเนื่องจากว่าเราลงทุนคือการมีการเปลี่ยนโครงสร้างคือเปลี่ยนพื้น
อ่ะ
จากพื้นเดิมที่เป็นพื้นไม้
เดี๋ยวพาไปดูเลยไหม
ไป
มาไปดูเดี๋ยวผมต้องยกลูกค้าไปด้วยใช่ไหม
ครับผม เอาไปด้วยเอาไปด้วย อันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนนะครับพื้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นไม้
ใช่
บ้านโบราณ40 ปีนะครับพวกคานปูนเนี่ยไม่มี
อ่ะ ไม่มีเลย
มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตรงไม้
อ่ะ
คุณสังเกตถ้าคุณเปิดฝ้าแล้วเห็นไม้ขัดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตรงไม้แต่ถ้ามันเอียงเนี่ยเรียกว่าเอียงไม้
ใช่ครับ ไม่ใช่ตรงมันมีตรงอย่างเดียว
เอามันตรงอย่างเดียว
ตรงรับน้ำหนักนั่นแหละอ่ะ
รับน้ำหนักทีนี้พอเราต้องการจะเสริมความเป็นปูนเข้าไปบ้านสมัยใหม่
ครับ
ไม่อยากให้เดินแล้วเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเนี่ยเราก็ต้องหล่อคานปูนพวกนี้เพิ่ม
หล่อคาน แล้วก็ไอ้ที่เห็นเป็นเส้นๆเนี่ยคือพื้นสำเร็จ
ใช่พื้นสำเร็จนะครับผมก็จะมาวางพาดวันนี้ไปซึ่งพวกเนี้ยพอเวลาระดับสมมุติระดับเดิมพื้นไม้อยู่เท่านี้
ครับ อืม ครับ
พอเราเพิ่มพื้นสำเร็จเข้าไป มันเสียระดับมันสูงขึ้น
อืม ครับ
มันก็จึงทำให้พื้นชั้น2กับบันไดขั้นสุดท้ายมันเปลี่ยนระดับ
นี่คือพื้นข้างบนไปแล้วเสียไปแล้วนะข้างล่างครับผม
ใช่ มีการทรุดตัว มีการทรุดตัวแล้วก็ทำให้ข้างหน้ามันต่ำกว่าข้างหลัง20 เซนมันจะเป็น slope อย่างนี้นะครับทีนี้ก็ต้องมีการปรับเทใหม่
อ่า ใช่
พอปรับเทใหม่มันจึงเกิดปัญหาว่าบันไดขั้นแรกมันถูกอม
เราต้องไปดูกันใช่ไหมครับพี่ก็ยกไปอีก
เราต้องมาดูกันนะครับตรงนี้ ปกติบันไดจะอยู่ขั้นหนึ่งอยู่ประมาณ 20-25 เซนแล้วแต่พอมันมีการปรับพื้นขั้นแรกเสร็จปุ๊บอาจจะเห็นว่ามันเตี้ย
ครับ อันนี้
เพราะฉะนั้นอ่ะไอความเตี้ยตรงเนี้ยเวลาขึ้นเนี่ยมันไม่เป็นปัญหา แต่เวลาการลงอ่ะสมมุติว่าร่างกายเราถูกจดจำการก้าวที่
ยังไง
20 เซนลงมาเรื่อยๆ
ตึกตึกตึก
พอมาถึงขั้นสุดท้ายมันจะมีการ
อ๋อมันจะวืดมันจะวืด
มันจะมีการย่อต่ำ
เชื่อถ้าบ้านคุณไม่ได้มีงบมากเผลอๆปล่อยแบบนี้ได้บาง
ยอมย่อไปก็
คนยอม
squat
ใช่ใช่
ทุกวัน
แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนใหม่ทั้งทีที่สำคัญเมื่อกี้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปลวกด้วยฉะนั้นพอแบบดูโครงสร้างแล้วเนี่ยมันกลัวจะมีปัญหาในภายหลังแล้วกันเราก็เลยจะมาเปลี่ยนบันไดกันในวันนี้นะครับ
ครับ โดยที่บันไดตัวเนี้ยเรามาดูความบกพร่องของมันก็คืออันที่หนึ่งตอนเนี้ยพอเราปรับระดับบ้านทั้งหมดใหม่แล้วเนี่ยระดับมันเสียแล้วจะเห็นว่านี่มาดูงี้ขั้นสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเสียระดับละ
ครับ นี่ตรงนี้
นี่ให้ดูอย่างนี้ดีกว่าครับอันนี้คือพื้นเดิมของมัน
ครับ
เนี่ยคือนี่คือแนวพื้นเดิมของมันพอเรามีการเสริมคานปรับพื้นปูนเทพื้นสำเร็จนี่มันขึ้นมาอยู่มา10
ครับ
กว่าเซนแปลว่าระดับมันเสียทีนี้เวลาเขาทำอะครับเขาจะต้องนับระดับใหม่เราขึ้นสูงไม่ได้ละเราต้องไล่จากนี้ไปแล้วอาจจะทำให้ขั้นมันเลยไปด้านล่างได้
ใช่ ครับ ใช่
นะครับทีนี้ไปดูจุดบอดที่2ที่ไม่ควรครับ
ไปครับ
ชานพักยังไงครับชานพัก
การพักแบบนี้ที่มันผิดปกติคือพอเขาทำแบบเฉียงๆอ่ะเพื่อเป็นการประหยัดขั้นนั่นแหละเขาก็เลยทำชานพักเฉียงนี้ซึ่งมันมีโอกาสที่ว่าอันตรายตรงนี้นะครับคือคนที่อยู่บ้านอ่ะอาจจะจำได้แล้วกันแต่แขกมาผู้สูงอายุไม่ค่อยปลอดภัยใช่
ครับ เด็กน้อย วิ่งเร็วตีวงในอากะแซงตีวงในก็มีสิทธิ์พลาด
ตรงนี้ ปุ๊บ ฉะนั้นวิธีการที่ถูกต้องคือ
ควรจะยกทำให้มันเต็ม
แปลว่าไอชานพักตรงนี้นะครับก็คือทำให้มันเต็มนั่นแหละ
ทีนี้พอทำเต็มเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาแก้นี่คือมันต้องไม่ให้บันไดมันสูงกว่าช่องหน้าต่างก็อาจจะมาปรับตรงนี้ไปแล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยมันก็อาจจะเลยตรงนี้ไปได้นิดนึงไม่น่าเกลียดอาจจะเลยออกมาประมาณนี้
ประมาณนั้นบ้านหลังนี้พอเรารื้อไม้รื้ออะไรไปเนี่ยเราจะเห็นว่านี่มันมีปลวกเป็นอย่างนี้นะมันไม่ใช่แค่แบบว่าไม้โก่งไม้บิดแล้วอันนี้มันคือเริ่มมีปัญหาเรื่องปลวก
ครับ อันนี้เขาเรียกว่ากินจนอิ่มแล้ว
ใช่ใช่นะครับซึ่งก็ไปสัมพันธ์กับไอ้ตรงหน้าบ้านเราอะที่เราเหลือต้นมะม่วงไว้อะคือซึ่งแบบบางอย่างมันต่อกับดินอะมันก็เลยอาจจะมีเรื่องปลวกเรื่องแมลงเข้ามานะครับก็คือว่าวิธีการเลือกใช้วัสดุของเราในวันนี้แน่นอน request ของไม้บันไดอะยังไงก็ต้องเป็นไม้ใช่ไหมครับไม้สมัยก่อนอะราคามันก็จะแพงซึ่งวันนี้
ครับ
Theroommaker ก็จะใช้ไม้บันได Color True นี่ Color True ก็คือแบบสีมันจะมีสีจริงและสีมันจะอยู่ในเนื้อด้วยนะครับเวลาตัดหรือเวลาแบบมีรอยขีดข่วนอะไรเงี้ยมันยังเป็นสีจริงอยู่
ครับ สีจริง ไม่มีการถลอกผิวหน้าแล้วสีหาย
ใช่ครับก็เป็นแบบนอกจากเป็น
ครับ
Color True แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นรุ่นกันลื่นด้วยมันมีเสี้ยนไม้มาแต่บางทีอ่ะเสี้ยนไม้ในรุ่นก่อนๆอ่ะมันยังมีความลื่นอาจจะลื่นได้นิดๆใช่ใช่มากเลยแล้วก็กันลื่นแน่นอนส่วนเรื่องสีนะครับอันนี้ก็จะทำมาเป็นแบบสีบาวเวนเก้
มันให้ความรู้สึกเหมือนไม้จริง ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวนี้กันซึ่งอันนี้จะเป็นลูกนอนข้อสังเกตลูกนอนคือมันจะมี
ใช่ เอ้ย
ลูกนอนเนี่ยคือแผ่นอย่างนี้มันจะมาวางอย่างนี้นะครับแล้วก็ข้างๆมันจะมีความแบบเหมือนกับว่า
มน
มนมานะครับ
นิดนึงการเขาเรียกว่าจมูกบันได
ใช่ใช่ใช่
การเตะนิดนึง
ความเป็นมาตรฐานเขาเนี่ยความเป็นสำเร็จรูปเนี่ยมาพร้อมแล้วนะใช่
process การทำก็คุยแล้วก็ประมาณ5วัน
ครับ
เดี๋ยววันนี้รื้อถอนออกก่อนนะครับแล้วก็จะมีการทำโครงบันไดอยู่มันจะนานตรงนี้แหละโครงประมาณสัก3วันแล้วก็เหลือไอ้ลูกตรงนี้อีกสักประมาณวัน 2วันก็น่าจะเสร็จเพราะไม่ต้องทำสีตัวนี้รวดเร็วว่องไว
หรือ ฮะ แล้วก็ 2 วัน ใช่ จบก็คือไฟเบอร์ซีเมนต์นี้ใช้งานได้นานแน่นอนนะครับเราใช้มาหลาย
ครับผม
EP แล้ว
เดี๋ยวมาดูกันครับ
ครับ เอาล่ะตอนนี้เราอยู่กับช่างกล้องแล้วเขาก็ได้รื้อบันไดตัวปัญหาออกมาแล้วไม้ที่นิยมทำมันเป็นไม้บันไดอ่ะ
ครับ ถ้าเอาแบบถูกๆจะมีตะแบก อันนี้คือนี่คือไม้ตะแบก แต่ถ้าเกิดจะแพงๆก็จะมีแบบพวกมะค่าพวกนี้จะแพง แล้วไม้แดงเนี้ยจะแพง
ปัจจุบันมันราคาประมาณเท่าไหร่
ปัจจุบันต่อขั้นหนึ่งมี1,500ถึง2,000นะต่อขั้นหนึ่งใช่ถ้าเกิด
โอ้โห ต่อขั้นเดียวนะ
ขั้นเดียวนะขั้นเดียวขั้นเดียวใช่ครับ
ขั้นเดียวนะไม่ใช่ทั้งหมดนะฉะนั้นกว่าจะสมมติอันนี้มันใช้ประมาณ10กว่าขั้นได้ไหม
ใช่ครับ แต่ก็คูณ 2,000เข้าไปเลย
15 16ขั้น ยังไม่บวกค่าแรงด้วย
ง่ายๆ ใช่ครับ
ทำไมถึงเวลาเราทำลูกนอนเนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างพอเป็นไม้เนี่ยมันต้องมีอะไรความหนา
ความหนาอย่างต่ำมันต้องมี25มิลหรือว่า1นิ้ว
อย่างต่ำนะคืออย่างต่ำเพราะว่าอะไรอันนี้มันคือการแบบมันต้องเนี่ยมันต้องเนี่ยมันต้องรับได้ใช่ไหม
ต้องมีใช่ครับ มันรับ ใช่ ครับผมต้องรับได้ครับ1 นิ้ว
ใช่ไหมมันต้องมีความยืดหยุ่นนิดนึงด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมีตรงนี้มันต้องมีอย่างนี้มันต้องยึดด้วยมันต้องยึดด้วยตะปูอะไรเงี้ยอันนี้คือไม้สมัยก่อนจริงๆเลยนะ
ใช่ครับ ตะปูใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งก็มันยังมีปัญหามาด้วยตามมาด้วยแบบปลวกก็ยังขึ้นได้อยู่
ยังมีอยู่
มีการบิดตัวได้อยู่
ใช่ครับ
นะครับซึ่งพอบิดตัวเนี่ยมันก็จะเกิดอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีรอยแตกอย่างเงี้ยตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
มี แล้วเราก็ต้องมาเก็บใช่ไหมต้องเก็บไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับมาต่อแล้วถ้าเป็นไม้จริง
ใช่ครับ ครับผม ครับ
หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินคำนี้เช่นแบบกระพี้ไม้
กับพี่ไม้ก็แบบช่างสมัยก่อนจะรู้แต่พอคนสมัยใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้แล้ว
บางที เดี๋ยวเราขึ้นมาไปดูคือเอาง่ายๆว่าเวลาเขาเลือกไม้เนี่ยเขาจะเลือกไม้ที่ไม่มีกระพี้เพราะกระพี้เนี่ยสีมันจะต่างจากเนื้อไม้จริง
ใช่ ใช่ครับแล้วมันเป็นเปลือกไม้ไง
ถ้ามันมีสมมติมันมีกระพี้แบบแหว่งๆมาอย่างเงี้ย
มันก็จะเป็นลาย
เวลาทำสีอ่ะมันทำสียาก
ใช่ มันจะฟ้องงานเรา
นะครับฉะนั้นเวลาสมมติเขาจะเลือกขั้นทุกขั้นในการทำไม้จริงนะมันจะยากตรงนี้ว่าเขาต้องเลือกให้มันสีมันเสมือนกันด้วย
ใช่ครับ
คราวนี้มาเราก็เลยมาสู่ยุคปัจจุบันนะครับนี่ไหนๆเราได้รับการสนับสนุนจากเชอร่ามาแล้วนะครับอันนี้เป็นไม้บันไดสีสำเร็จรุ่น
ครับ
Color True สีเนี่ยจะเป็นบาเวนเก้มาเป็นสีสำเร็จมาเลยจากโรงงาน
ครับ ครับครับ
แปลว่าอันนี้ก็ไม่ต้องทำสีแล้ว
ไม่ทำ
สมมติถ้าสมัยก่อนช่างเนี่ยทำสีหลายรอบมากบันไดเนี่ย
ใช่ครับมีปีหนึ่งก็ต้องมีทำนะเพราะมันเหยียบย่ำบ่อยมันก็เกิดการสึกไง
เรื่องสุดท้ายที่จะพูดกันในตอนนี้ก่อนที่จะปล่อยช่างไปติดตั้งอันนี้มันคือเห็นมันแบบ
ลูกตั้ง มัน
ห่วยๆอย่างนี้
เป็นไม้อัด
เวลาเขาทำเนี่ยเขาจะมีอันนี้ลูกนอนลูกนอนไว้เหยียบ
ใช่ครับ
ลูกตั้งไว้ปิดด้านหน้าใช่ไหมปิดความสวยงามเฉยๆ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวสมัยก่อนเขามักจะใช้อะไรทำ
ไม้อัด
ไม้อัดพอไม้อัดเนี่ยสภาพตามสภาพเขา
ใช่ครับ ถ้ามีเงินหน่อยเขาก็จะใช้เป็นไม้จริงไปเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาแบบ safe
แต่ ไม่ค่อยเห็น
ใช่ไม่ค่อยเห็นใช่ครับ
ไม่ค่อยเห็นซึ่งเจ้าตัวไม้บันไดก็จะมีนี่มาเลยครับสีสำเร็จตัวนี้เขาจะมาคู่กันสีจะมาเหมือนกันนะครับข้อแตกต่างเวลาดูคืออันเนี้ยมันไม่ต้องมาทำหนามากคราวนี้อันนี้ก็จะวางแบบต่อกันได้เลยลายก็จะเหมือนกันสีก็จะเหมือนกัน
มีเขาจะมาคู่กันเลย ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกครับ
นะครับลดขั้นตอนช่างไปได้เยอะประมาณนี้นะครับนี่
เขาจะมีความยาวมาให้ด้วยว่า
เฮ้ยความยาวเป็นยังไง
1 เมตร20
อ๋ออันนี้คือมาตรฐานเขา
มาตรฐานของเขาแล้ว
ฮะแปลว่าช่างก็จะมาตัดได้อยู่แล้ว
โดยมาก บันไดจะไม่เกินเมตรยี่เขาก็จะทำมาให้เมตรยี่
ลักษณะของความยาวขั้นตรงนี้อยู่ที่ 25 เซน
25 เซนถือว่าเหยียบได้เต็มเต็มอ่ะ
ก็ตามมาตรฐาน อยู่ได้เต็มเต็มเต็มนะครับบางทีคุณไปซื้อไม้อาจจะซื้อแบบ
ครับ
20 เซนมาแล้วมันก็
มันก็จะเยอะใช่ครับ
เวอร์เวอร์ นะครับก็ลองไปเลือกใช้ดูนะครับวันนี้เรามาแนะนำของดีๆให้มาใช้กันกับบ้าน
ครับผม
ไป ไม้ <laughs> วันนี้เรามาตัดไม้บันไดเชอร่ากันดีกว่าช่างกล้องนะครับโอเคซึ่งวิธีการตัดก็เราก็รู้อยู่แล้วมันตัดง่าย
ใช่ครับฮะ ใช่ครับเมตรหนึ่ง
ซึ่งวันนี้เราจะตัดประมาณ
เมตรหนึ่งครับ
เมตรหนึ่งโอเควิธีการตัดอันนี้มันจะมีความหนาอยู่ที่
ใช่ครับเมตรหนึ่ง
25 มิล
25 มิลใช่ครับ
หรือ 1 นิ้วนั่นแหละเวลาตัดมันก็ต้องใช้เครื่องตัดหน่อยอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเจียไฟฟ้าของบอสหรือบางทีช่างจะเรียกว่า
ครับ ลูกหมู
เป็นรุ่น GWS 900-100
ครับผม ครับผม
นะครับก็จะมาลองใช้ดูว่าเป็นยังไงไป
ตอนนี้ ใช่ครับ
เป๊ะไหม ทีเดียวอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยผมปกติผมเห็นคุณต้องใช้เครื่องตัดใหญ่กว่านี้เดี๋ยวนี้เครื่องแบบ900 วัตต์ก็ได้แล้วเนี่ย
ได้นะฮะครับอันนี้ไว้ตัดกระเบื้องก็ได้ไฟเบอร์ซีเมนต์ได้
หรือว่าตัดเหล็กได้เพราะในเห็นในกล่องมันมีแถมมาด้วยว่าใบตัดลงตัดเหล็กแต่นี้คือเป็นใบตัดเพชร
แถมใบ ใช่ครับ ใบตัดเพชรเอาไว้ตัด
ก็ซื้อมาเพิ่ม
กระเบื้องเอาไว้ตัดไฟเบอร์ซีเมนต์
ประมาณนี้นะครับก็สามารถไปหาใช้อุปกรณ์ดีๆของบอสแบบนี้ได้นะครับเครื่องเจียไฟฟ้า
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
4 นิ้วนะครับโอเคไป
ครับผม
อัปเดตครับความคืบหน้าของบันไดเราขั้นตอนนี้ที่สำคัญเลยมันมีรูหัวน็อตอยู่
ครับมันเป็นแบบว่า color two มันไม่จำเป็นที่ต้องทำสีแล้ว
ใช่
พอมันมีหัวน็อตเนี่ยเราต้องมี
ตัวอุดใช่ไหมแต่เอาเป็นว่าอันนี้มันคือฝาปิดสกรูเชอร่านะครับจะเรียกว่าเชอร่าปลั๊กนั่นเองนะครับผมอยากให้ดูด้านหลังนิดนึง
ครับ ครับผม ครับ
ด้านหลังเนี่ยมันเลือกสีได้นะครับอย่างเช่นอันนี้เราก็เลือกให้ถูกว่าเราเลือกใช้ไม้บันไดที่เป็นสีบาเวงเก้มา
ครับ ครับ
เราก็ต้องเลือกตัวเชอร่าปลั๊กเนี่ยหัวอุดให้เป็นสีเดียวกันเพื่อที่จะได้ช่างจะได้ไม่ต้องไปจิ้มสีตามร้านสีแล้วก็มาป้ายแล้วมันก็เป็นตะปุ่มตะป่ำอยู่ดี
หัวอด ใช่ครับ ครับ แต่เราต้องเลือกขนาดสว่านที่หัวสว่านที่เรา
พอดี
เท่ากันนี้นะแล้วก็อุดลงไป โป๊ะลงไปปั๊บ
อันนี้ก็คือมันจะมีขนาดมาแต่ตอนที่ช่างเนี่ยอันนี้ช่างกล้องเขารู้อยู่แล้ว
ครับ
ว่าต้องใช้สว่านขนาด
ดอกสว่าน8 มิลครับเป็นดอกสว่านเจาะไม้นะหรือว่าเจาะเหล็กก็ได้
โอเค ชนิดดอกสว่านคือดอกสว่านแบบเจาะไม้8 มิลนะต้องใช้แบบนี้ถ้าไปใช้ขนาดอื่น
ใช่ครับ 8 มิลมันก็จะเท่ากันเลยครับมันก็จะหลวมไปเลยอันนี้ครับ 8 มิลก็จะลงพอดี
เคยใช้ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้แค่ลูกนอนลูกตั้งคุณลองเสียบลูกตั้ง
ลูกตั้งเราเสียเข้าไป
ลูกตั้งพอดีเรียบร้อย
ก็โป๊ะเข้าไป ก็จะพอดีแต่ว่ามันก็จะมีแบบเก็บนิดหน่อยเดี๋ยวเอาสีมาแต้มนิดนึงก็
นี่ก็นี่แหละสโลแกนเชอร่า
ครับ
เข้าใจคุณทุกเรื่องบ้าน เรากำลังจะบอกว่าไอ้ที่เราทำเป็น EP ต่างๆไปเนี่ยเราก็บางทีเราจะ feedback ไปทางเชอร่าด้วยว่าตรงนี้มีปัญหาอะไรไม้รุ่นก่อนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเชอร่าเนี่ยที่ผมชอบนะเขาก็จะมีการปรับไปตามนะคือแบบสมมติเอ๊ะมันอาจจะยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างเขาก็มาปรับให้อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างดีๆที่เขาคิดมาให้คุณแล้ว
ฮะ ครับ ครับ ครับ
นะครับว่าเอ๊ะไม่อยากจะให้เหลือหัวน็อตหัวสกรูแบบนี้ก็จบเลย
เหมือนแกแบบว่ารู้ใจช่างอ่ะเพราะช่างต้องการอะไรเงี้ย
แล้วไอ้อีกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะเราไม่อยากจะให้คุณติดไปมั่วๆนะ คือมันจะมีลายเสี้ยนไม้มาด้วยไอ้ตัวหัวอุดเนี่ย
มันมีมันทำให้เหมือนกัน
นิด ใช่ใช่ฉะนั้นนะคุณดูให้มันตรงแนวตั้งแนวนอนเอาให้มันตรงแล้วก็ค่อยหยอดไม่ใช่แบบหยอดไปเลยประมาณนั้นนะครับ
ครับ ครับ
Theroommaker นะครับวันนี้เราก็พามาดูพื้นบันไดที่เราปรับปรุงเสร็จแล้วนะครับผม
ค่ะ
ไม้บันไดที่เราใช้ก็เป็น Cera Color True ความหมายคือเป็นเนื้อวัสดุสีนี้เลย
ใช่
ถ้ามันลอกหรืออะไรออกมาเนี่ยสีก็จะเห็นเป็นสีเดิมนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขามีตัวอุดนี่มาด้วยอย่างบ้านนี้ที่เราทำเนี่ยบันไดเนี่ยจะเห็นว่ามีการปรับโครงใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่ามีการเปลี่ยนพื้นไม้ข้างบนเป็นพื้นปูน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ระดับมันก็เลยเปลี่ยนนะครับก็จะมีการไล่ลูกนอนบันไดใหม่นะครับให้สวยงามอีกอันนึงองค์ประกอบของบันไดจะสมบูรณ์ได้มันคืออะไรครับแป้ง
ค่ะ ใช่ช่องแสงก็สำคัญเหมือนกันนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าที่สังเกตอะตอนกลางวันเราจะเลือกเจาะ
ปิดไฟให้ดู
อันนี้มันก็ยังถือว่าสว่างอยู่เนาะพี่หินไม่ต้องเปิดไฟเลยเพราะว่าเราเจาะหลังคาเราใส่อะคริลิกแล้วก็เอาแสงแดดนี่แหละลงมาที่หัวบันได
สว่างอยู่ ครับ ก็คือกลางวันเนี่ยสามารถเดินได้โดยที่ไม่ต้องเปิดไฟ
ใช่ค่ะ
ไม่มีแบบตกไถแป๊บๆๆๆลงมา
ใช่ไม่ตก
เพราะว่าเขาเป็นรุ่นกันลื่น
ใช่
อีกอย่างหนึ่งกันลื่นอย่างเดียวเอาไม่อยู่ก็คือเรื่องแสงด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้ากลางคืนน่ะลองดูไฟ
เรียกได้ว่าปลอดภัย
เป็นไงบ้างอันนี้ไฟชื่ออะไรไฟอันนี้
กลางคืนอันนี้เป็นชื่อเฉพาะของลัติจูดจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเรามีชื่อย่อ
เดี๋ยว ไข่หมาเหรอ
ชื่อไฟไข่หมาชื่อไฟไข่หมา อันนี้คือชื่อย่อตั้งโดยพี่หิน
อ๋อ เดี๋ยวทำไมมาโยนกันก็คือใช้เป็นผนังแทน
ค่ะใช่
นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีลีลาลูกเล่น
ก็กระจายตามจุดต่างๆค่ะก็มีหนึ่งสองแล้วก็ตรงนู้นตรงปลายทางอีกทีหนึ่ง
ก็คือเราไม่สามารถจะไปเจาะดาวไลท์ข้างบนได้แหละเพราะเราทำเป็นช่องแสงแล้วเราก็เลยเลือกเป็นไฟแสงสว่างที่กำแพง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็น wall washer แทน
ครับเจตนาก็คือว่าจริงๆไฟพวกเนี้ยบางคนก็จะติดเป็นไฟขั้นบันไดติดตรงไหนก็ได้ขอให้มันเห็นขั้นบันไดชัดเจนเพียงพอนะครับผมแล้วก็บันไดเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราใช้งานทุกวัน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
อย่างพวกนี้ก็เป็นวัสดุที่กันลื่นแล้วแล้วก็ลูกตั้งลูกนอนก็ควรจะกว้างพอขนาดที่มันเต็มเท้า
ค่ะ มีอีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือในเรื่องสี
อ่าฮะ
อย่างเช่นแบบเหมือนเราใช้สีในการแบ่ง step ว่าพื้นเนี่ยเราใช้เป็นสีอ่อนละพอขึ้นบันไดเนี่ยเป็นสีเข้ม
ครับ
พอไปถึงชั้นสองเราก็เปลี่ยนพื้นอีกแบบหนึ่งเพื่อให้มันเหมือน remind เราว่าโอเคอันนี้เปลี่ยนฟลอร์แล้วนะหนึ่ง
เป็นเหมือนตัวเตือนว่ามันเปลี่ยนระดับแล้ว
ค่ะ
นะครับบางบ้านเนี่ยใช้เป็นสีเดียวกันจากพื้นบันไดแล้วขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือบางทีเจ้าของบ้านอยู่ไม่อันตรายเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วแต่บางทีแขกมาหรืออะไรที่ไม่ชินอ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่จะเขาเรียกว่าวูบได้
ค่ะ ค่ะ ใช่
เหมือนธรณีสูบแล้วก็ไหลลงมาวันนี้ Theroommaker ก็มีเรื่องราวดีๆของบันไดมาฝากนะครับ
บันไดค่ะส่วนช่องทางการซื้อสินค้านะคะก็ง่ายมากเลยค่ะพี่หินเข้าไปในเว็บ shera.com แล้วก็สามารถค้นหาตัวแทนจำหน่ายหรือว่าร้านค้าใกล้ๆบ้านของคุณได้เลย
ไม่ต้องไปซื้อไกลนะครับนี่เหมือนผมพูดแทนใครอยู่ไอ้ฟางอ๋อไอ้ฟางนี่เองโอ้โหมันไปไหนวะ
ฟาง
ก็เป็นช่วงจังหวะที่ฟางมันกักตัวอยู่นะครับผมก็แต่เราก็ต้องมีคลิปดันออกไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็วันนี้ก็
ค่ะ
Theroommaker ฝากเรื่องราวดีๆของบันไดเอาไว้นะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับผม
ค่ะ